สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆครอบครัวน้องบ่อพลอยทุกท่านนะคะ
เอา
นี่ก็บุญใหญ่ตามที่เราได้ประกาศไปนะคะ เป็น
เอา
บุญกฐินวัดแจ้งสว่างบ้านตะกลางจังหวัดสุรินทร์นะคะ บุญกฐินสร้างโบสถ์นะคะ ยอดบุญกฐินก็คือคุณแม่ขอเรียกเอ่อเปลี่ยนจากบาทเป็นแต้มแล้วกันนะคะ อ่าสองสองหมื่นหนึ่งพันสี่เนาะ
สี่ร้อย
สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยแต้มนะคะเป็นกองกฐิน
ครับ ผมพ่ออยากให้เลขสวยๆนะครับ
ครอบครัวน้องบ่อพลอยขี้ดื้อนะคะ
ขาดอีกขออีกสัก ห้าร้อย เก้าแต้ม
ห้าร้อยเก้าสิบเก้าเออห้าร้อยเก้าสิบเก้าหรือห้าร้อยเก้าก็ได้นะคะ พี่ๆท่านใดอยากร่วมทำบุญสร้างโบสถ์กับครอบครัวน้องบ่อพลอยขี้ดื้อนะคะ ก็ add ไลน์สอบถามรายละเอียดคุณแม่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะส่งรายละเอียดให้พี่ๆเนาะพี่ๆท่านใดไม่ได้เล่นไลน์นะคะ โทรหาคุณแม่ได้เลยนะคะ
อี
คุณแม่ทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ที่ใต้คลิปทุกคลิปเลยนะคะ เรามาร่วมสร้างโบสถ์กันในวันที่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
อาชูงวงก่อนลูกชูงวงก่อนชูงวงชูเอา
ที่จะถึงนี้นะคะ
อี
เดือนตุลานี้นะคะ
อี
อีกวันสองวันพรุ่งนี้นี่แหละ
อี
เนาะ
เอา
เดี๋ยววันนี้คุณแม่จะขอมาใส่เอ่อ
เอาน้องพลอยใส่ด้วยน้องพลอยใส่ด้วย
มันนี่นะคะ อ่าน้องพลอยใส่ด้วยน้องพลอยใส่ยังไง
ใส่ด้วยเออเอ
อ่าใส่ด้วย
อ ใส่ด้วยลูกมาเอาพลอยใส่ไม่ได้เดี๋ยวพ่อใส่ให้ลูกมา
ใส่ยังไง อ่ะพ่อใส่ให้ค่ะพ่อใส่ให้
อ่าเอานี่เอา เอา
อันนี้ก็จะมาติดให้พี่ๆชมกันเลยนะคะ
เอา
งานบุญบุญใหญ่มากๆเลยนะคะ ครั้งนี้ก็คือบุญสร้างโบสถ์ด้วยกันนะคะ
เอา สร้างอุโบสถหลังใหม่วัดแจ้งสว่างบ้านตะกลางนะครับ
ค่ะ
หากพี่ๆท่านใดอยากร่วม สมทบทุนนะครับก็ติดต่อมาทาง ไอ ดี ไลน์คุณแม่ได้นะครับ เพราะว่าจะสรุปยอดกฐินในวันพรุ่งนี้นะครับ
ใช่ค่ะ ยอดกฐินเราจะสรุปในวันพรุ่งนี้นะคะพี่ๆ
เป็น ก็ คุณพ่อก็ขออนุโมทนาบุญ ให้พี่พี เอฟ ซี ครอบครัวน้องบ่อพลอยขี้ดื้อนะครับ ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับ ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับกิจการเจริญรุ่งเรืองนะครับร่ำร่ำรวยๆนะครับขอบารมีแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับ คือคุณพระพุทธคุณพระธรรมพระสงฆ์แล้วตลอดทั้งเทพเทวดาอยู่บนชั้นฟ้านะครับ ทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินตลอดทั้งพระอินทร์พระพรหมนะครับ
โอ้
พระยมพระกาบนะครับ
อามีเสียงดนตรีลูกด้วย
องค์พระพิฆเนศก็ดีนะครับ จงช่วยมาดล อำนวยอวยชัยนะครับดลบันดาลประทานพรนะครับให้พี่พี่ เอฟ ซี นะครับครอบครัวน้องบ่อพลอยขี้ดื้อนะครับ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะครับที่ได้ร่วม อนุโมทนาบุญนะครับสมทบทุนสร้างอุโบสถหลังใหม่นะครับ ในงานกฐินนะครับวัดแจ้งสว่างบ้านตะกลางนะครับ ขออานิสงส์ผลบุญนี้จงสำเร็จแก่พี่พี่ เอฟ ซี ครอบครัวน้องบ่อพลอยทุกๆท่านนะครับสาธุสาธุสาธุ
สาธุค่ะ เดี๋ยวเราจะมาอ่ะให้คุณพ่อจับก่อนให้ลูกสาวไปอยู่กับแม่บัวขาวก่อนเนาะอ่ะคุณพ่อจับต้นกฐินนะคะ พอดีลมนะคะพี่ๆ
เยอะเยอะก็น่าเยอะ
ต้องต้องจับด้วยนะคะ พอดีกลัวกลัวจะล้มนะคะ อ่ะ
มามากันหน้ามา
เต็มหรือยังเนาะคุณพ่อ
ร้อย ร้อยเยอะร้อย มานี่ลงมามาร้อยเอ้ย มันง่ายเยอะเยอะเยอะละเยอะ เอา มามามา เยอะมา เยอะละเยอะเยอะ
นี่นะคะ เป็นต้นกฐินของครอบครัวน้องบ่อพลอยขี้ดื้อนะคะเพิ่ง ทำเป็นปีแรกนะคะ ครั้งแรกเลย ของเรานะคะ ก็ ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆเลยนะคะ แบบ ได้ร่วมทำบุญกับพี่ๆครอบครัวน้องบ่อพลอยนะคะ ทุกๆท่านเลย ดีใจแล้วก็ตื้นตันมากๆพูดไม่ถูกนะคะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะทำให้ดีที่สุดเลยนะคะพรุ่งนี้นะคะวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ ท่านใดที่ว่างเนาะแบบเฮ้ยอยู่ไม่ไกลอยู่ไม่ไกลจากสุรินทร์นะคะ อยากมาดู งานกฐินงานแห่นะคะ หมู่บ้านช้างเนี่ยแห่ยังไงทำยังไงเนาะหมู่บ้านช้างจะอลังการไหมมีช้างอย่างนู้นอย่างนี้เนาะมาชมกันได้นะคะ มาเป็นกำลังใจให้ครอบครัวชาวช้างครอบครัวพ่อแม่พี่น้องที่หมู่บ้านเราได้เลยนะคะ ท่านใดกลัวจะมาไม่ถูกเนาะโทรหาคุณแม่ได้ตลอดเวลาเลยนะคะ แบบ เออไม่ค่อยชินทางไม่ค่อยรู้ทางอย่างนี้นะคะ โทรหากันได้ตลอดเลยนะคะ
ยอดไอ้สำหรับยอดวันนี้ก็ยังไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่นะ
สำหรับยอดวันนี้ก็ยังไม่นิ่งนะคะ แต่ว่าณตอนนี้คุณแม่ขอสรุปณตอนนี้นะคะ ตอนนี้ก็วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยอดคือ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย แต้มนะคะ ยอดคือณยอดตอนนี้ แต่ว่าหลังจากนี้ที่คุณแม่ได้ลงคลิปไป จะเพิ่มเท่าไหร่ยังไง เดี๋ยวคุณแม่จะ อัปเดตให้พี่ๆได้ชมเรื่อยๆนะคะ ยังไงก็ฝากพี่ๆกดติดตามนะคะ แล้วก็กดติดดาวกดกระดิ่งไว้เลย เวลาคุณแม่ไลฟ์สดบอกอ่าเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆเนาะจะได้ทันกันนะคะ จะได้ทราบว่าเอออย่างนู้นอย่างนี้อย่างนี้นะ เดี๋ยวคุณแม่จะอัปเดตให้พี่ๆได้ชมเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ นี่ที่เราจะแห่กันในวันพรุ่งนี้แล้วนะคะ
เอาลูกจับจับต้นกฐินอนุโมทนาบุญให้พี่
ท่านใดที่ชอบช้างเอ็นดูช้างเนาะ
เอฟ ซี ก่อนนะลูก
อ่ะจับต้นกฐินอนุโมทนาบุญก่อนค่ะลูกอ่ะเดี๋ยวแม่จับข้างล่างให้
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
อ่ะ
มา
<laughs>
เก็บเก็บเก็บ
ไปหาแต่ต้นอ้อยนะคะ
เก็บมวยเก็บเก็บ
อ่าจับจับจับ
เก็บเก็บเออเออ เก็บเก็บมวย
อ่ะเก็บอ่ะอ่ะต่อบุญกับแม่นะคะ
เก็บต้นเลยเก็บมวยเก็บ
ยังไงก็
เออเก็บ
ขออนุโมทนาบุญกับพี่ๆทุกท่านนะคะดูค่ะ
เก็บเออเก็บ เก็บ
กอดมือแม่และเอ็นดูบทจะเป็นแมวนะคะ
อี
เนาะก็อนุโมทนาบุญพี่ๆทุกท่านนะคะ
เอา เก็บมวยเก็บมวยเก็บ
ให้พี่ๆทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปนะคะทำบุญ
เก็บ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 เออ
สร้างอุโบสถด้วยกันครั้งนี้นะคะ ก็
เก็บ
ดีใจแล้วก็ ดีใจมากๆเลยนะคะภูมิใจที่
เก็บต้นลูกปะปะมวยปะมวยปะปะ
ทุกๆท่านร่วม
ปะมวย
สร้างบุญกับเรานะคะทำบุญกับเรา
เก็บบนเออ จะตีลงไปเก็บเออเก็บ
อ่ะ
เก็บเก็บมวยปะมวยมวย เก็บเก็บต้นเก็บต้นขึ้นเลยเก็บมวยไม่ใช่เออ
อ่ะเก็บต้นกฐินเร็วเก็บต้นกฐินยังไง อันนี้ต้นหญ้า
เก็บมวย เก็บมวย พี่ไอ
เก็บยังไง อ่ะเก็บเข้าปากแล้วกันนะคะ
เร็วเออไปไป
อ่าที่
เก็บเก็บเออเก็บ
อ่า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 
เก็บมวยเก็บเตะลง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 เก็บมวย
ยังไง อ่ะ
เก็บมวยเก็บ เก็บเก็บมวย
เก็บยังไงลืมยัง
เก็บเก็บมวยเก็บ
ไม่มีแม่ไม่มี
ไม่เอาลูก
เก็บมือแม่
เก็บมวยเก็บต้นกระถินนะเก็บต้นกระถินนะลูก
อ่าอ่าเก็บต้นกระถินอ่าอ่าอ่าเดี๋ยวแม่แม่จับให้ดูอ่ะ
ไปเตะลงเตะลง เออเออเออเก็บเออเออเก่งเก่ง
อ่า อ่า สาธุอนุโมทนาบุญนะคะ
อาจ้าก่อนจ้าด้วยจ้าก่อนเก็บจ้าก่อนจ้าก่อน
สวัสดีจ้าก่อนทุจ้ากับพี่ๆก่อนค่ะ อ่าทุจ้าค่ะยังไงก็ได้รับบุญกันทั่วหน้านะคะ
ที่
อ่าบุญกฐินเนี่ยตามศรัทธาเลยนะคะพี่ๆไม่ได้กำหนดกะเกณฑ์ว่าต้องเท่านี้เท่านี้นะคะตามศรัทธาตาม
ดูหน้าคนสูง เก็บ เก็บสูงสูง
อ่า ตามศรัทธาที่พี่ๆอยากร่วมทำบุญกันเนาะ
สูง
ทำบุญ เอ่อ
สูงเก็บเก็บ
สิบยี่สิบก็บุญนะคะบุญมากบุญมากๆเลยนะคะ
เก็บ เออเก็บเก็บเก็บ
ถ้าใจเราอยากทำบุญจะมากจะน้อยก็ได้บุญนะคะ
เก็บเออเก็บลูกเก็บไว้
ครั้งนี้บุญใหญ่เลยนะคะบุญใหญ่มากๆที่สุดเท่าที่เคยทำมาเลยนะคะได้ทำบุญร่วมกันกับลูกสาวแล้วก็ลูกชายนะคะพี่บัวขาวนะคะครอบครัวน้องบ่อพลอยขี้ดื้อเนาะ
เออ มามา
ก็คุณตาแสนดีคุณพ่อแสนสุขนะคะ
เฮ้เฮ้
อ่าเติมพลังนิดหนึ่งพ่อเติมพลังก่อน หลายท่านสงสัยว่าเอ้ยน้องพลอยทำไมสูงจังผอมหรือเปล่าดูเลยค่ะพี่ๆค่ะ นี่นะคะกดไม่ลงนะคะกินอิ่มจุใจตลอดทั้งวันเห็นดำๆนี่เพิ่งอาบน้ำนะคะเพิ่งอาบน้ำ พี่บัวก็เพิ่งอาบน้ำแต่เล่นดินโคลนเอ้ยเล่นดินฝุ่น ไม่ได้ผอมนะคะป้าพูดได้เลยว่า ลูกอ่าลูกๆของเราที่เราดูแลอยู่ไม่มีเชือกไหนผอมอย่างแน่นอนนะคะ หากท่านใดไม่เชื่อเนี่ยมาดูให้เห็นกับตาเลยคุณแม่โกหกหรือเปล่าทำไมดูเหมือนน้องผอมจังมาดูได้เลยนะคะนี่ เรียนเชิญนะคะยินดีมากๆยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะท่านใดที่ไม่เคยมาอยากมาเอ๊ะอยากมาเจอคุณแม่จังอยากมาเจอน้องพลอยอยากมาเจอพี่บัวขาวนะคะมาหาได้เลยนะคะ ส่วนข้างหลังที่เราเห็นนี้นะคะก็ว่า เอ้ยคุณแม่กำลังจะก่อสร้างอะไรเนี่ยมีนู่นนี่นั่นเนาะ ขออุบไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้พี่ๆได้ชม อีกครั้งหนึ่งวันนี้เรามาคลิปมาบุญก่อนนะคะงานบุญก่อนแต่ว่า เอ่อรอบๆบริเวณบ้านนะคะ ไม่มีเอ่อสิ่งของมีคมที่ลูกจะสามารถเหยียบได้เลยนะคะไม่มีนะคะคุณแม่เก็บอย่างเต็มที่ที่สุดเรา save ลูกเราอย่างเต็มที่ที่สุดไม่ว่าจะลูกเราช่างหรือว่าเราเองนะคะเราต้อง save มากๆเลยนะคะก็ ช่างทำงานเสร็จคุณพ่อคุณแม่และช่างต้องช่วยกันเก็บอุปกรณ์ทุกวันนะคะทุกวันแบบอะไรนิดนึงไม่ได้นะคะเราต้อง save ลูกเราเพราะว่า อ่าตรงฝ่าเท้าของช้างนะคะค่อนข้างที่จะบางมากๆเราต้อง save คือถ้าเป็นอะไรมาก็ไม่คุ้มนะคะเนาะ อ่าตะปูตะอะไรอย่างนี้นะคะเกรดทิ้งหมดทุกอย่างนะคะมีแต่ดินเท่านั้นเองนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวจะพาพี่บัวอาบน้ำอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ ก็ อ่ะ เดี๋ยวให้พี่ตากล้องพักเดี๋ยวคุณแม่ถือกล้องทีนึงพี่ตากล้องค่ะ แล้วก็คุณแม่นะคะ จะขอ พักความน่ารักของลูกๆ แล้วก็บอกบุญต่อพี่ๆอีกครั้งหนึ่งโค้งสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับ การทำบุญทอดกฐินในวันพรุ่งนี้นะคะกฐินวัดแจ้งสว่างบ้านตากลางตำบลกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะคะวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ที่จะถึงนี้นะคะ ท่านใดที่อยากร่วมทำบุญกับครอบครัวน้องบ่อพลอยขี้ดื้อนะคะ แอดไลน์โทรหาคุณแม่สอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ เราทำบุญสร้างอุโบสถด้วยกันนะคะ ก็ ตอนตอนนี้สรุปยอดกฐินอีกทีหนึ่งนะคะ ลมมาลมมา สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยแต้มนะคะ ยอดยังไม่แน่นอนนะคะ ยังไงก็ฝากพี่ๆเป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องบ่อพลอยขี้ดื้อด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามเนาะเผื่อคุณแม่ไลฟ์สดนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย